จากอาจารย์ อัครทูตเปาโลผมจะอ่านแทนนะอัครทูตเปาโลนะครับผมจะอ่านตามนั้นแต่ขอให้พี่น้องรับเป็นของเราทุกคนนะครับ ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงคุกเข่าต่อหน้าพระบิดาผู้ทรงเป็นที่มาของนามแห่งตระกูลทั้งมวลของพระองค์ในสวรรค์และในแผ่นดินโลกข้าพเจ้าอธิษฐานว่าจากความไพบูลย์อันทรงเกียรติสิริของพระองค์ขอพระองค์ทรงทำให้ท่านทุกคนเข้มแข็งขึ้นด้วยฤทธานุภาพผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ภายในท่าน เพื่อพระคริสต์จะสถิตในใจของท่านโดยทางความเชื่อและข้าพเจ้าอธิษฐานว่าเมื่อท่านหยั่งรากและ โดยทางความเชื่อข้าพเจ้าอธิษฐานว่าเมื่อท่านหยั่งรากและตั้งมั่นในความรักแล้วตัวท่านพร้อมกับประชากรของพระองค์ทั้งหมด ของพระเจ้าจะได้สามารถหยั่งถึงความรักของพระองค์พระคริสต์ว่ากว้างยาวลึกปานใด ซาบซึ้งในความรักนี้ซึ่งเหนือกว่าความรู้เพื่อท่านจะบริบูรณ์ด้วยความสมบูรณ์ทั้งสิ้นของพระเจ้าบัดนี้ขอเทิดพระเกียรติ พระองค์ผู้ทรงสามารถกระทำเกินกว่าที่เราจะทูลขอหรือคาดคิดได้ตามพระฤทธานุภาพของพระองค์ซึ่งกระทำการอยู่ภายในเราขอพระเกียรติสิริมีแด่พระองค์ในคริสตจักรและในพระเยซูคริสต์ตลอด ทุกชั่วอายุสืบสืบไปเป็นนิจอาเมน ขอทุกคนพระเจ้าอวยพรครับ